Good on my own, that's the way it was. That's the way it was. You was good on the low for a faded fuck. I'm so faded love. Shit, what the fuck you complaining for? Feeling jaded up. Used to trip off that shit I was kicking to you. Had some fun on the run, though I give it to you, but baby.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Friday นะคะ วันนี้ออมก็จะมาเปิดถุงอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะออมก็จะมาเปิดถุงแบรนด์ Cider นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วเนาะที่ออมเปิดถุงของแบรนด์นี้นะ คราวที่แล้วเนี่ยออมจะมาในลุคที่ออกแนวหวานๆน่ารักน่ารักเนาะ แต่ว่าเปิดถุงรอบนี้นะคะ ออมมากับลุคน้องออมคนคูล <laughs> เสื้อผ้ารอบเนี้ยออมจะเลือกมาให้ดูเท่ๆหน่อย เพราะว่าตั้งแต่ออมไปทำสีผมสีนี้มาเนาะ ออมจะรู้สึกอินกับการแต่งตัวแบบว่าเท่ๆ โทนก็จะเป็นแบบว่าขาวเทาดำอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดถุง Cider กันดีกว่านะคะ ไปเลย เริ่มกันด้วยตัวแรกเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะคะ เป็นเสื้อแบบว่าผ้ายืดนะคะ เป็นคล้องคอเนาะ เป็นแบบว่าผูกโบเองแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นลายผีเสื้อแบบว่าสีน้ำตาลนี้นะคะ ตรงเชฟตรงเนี้ยเขาก็จะทำแบบว่าล้อกันกับปีกผีเสื้อด้วยนะ นี่เห็นไหม แล้วถ้าเราใส่กับกางเกงเอวต่ำมันก็จะเป็น feel แบบว่าโชว์พุงโชว์สะดือนะคะ วาย ทู เค สุดๆ คือออมจะบอกว่าจากการที่ออมเปิดถุงไปรอบแรกนะคะ รอบนั้นนะออมรู้สึกว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่กดมามันค่อนข้างจะไซส์ใหญ่กว่าออมไปนิดนึง รอบนั้นออมน่าจะกดมาเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ แอล หรือ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล เป็นหลักเนาะ รอบนี้ออมก็เลยจะกดมาในหมวด normal size นะคะ แต่ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีไซส์ L หลุดมาด้วยหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวออมก็จะขึ้นไซส์ให้ข้างๆอีกทีนะคะต่อมาก็จะเป็นกางเกงตัวนี้เลยนะคะ ที่ออมใส่กับเสื้อตัวแรกเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงทรงคาโก้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ผ้ายีนนะ น่าจะเป็นผ้าคอตตอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ จริงๆอ่ะตัวนี้ใส่เอวสูงได้นะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ จริงๆอ่ะมาใส่เอวสูงได้ เอวต่ำก็ได้นะคะ มันจะมีเชือกให้รูดเพิ่มด้วย ถ้าสมมุติมันไม่พอดีเอวเนาะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าใส่กับเสื้อตัวเนี้ยใส่เป็นเอวต่ำมาเท่กว่า เพราะว่า ตัวเสื้อมันเป็นปีกผีเสื้ออย่างนี้เนาะ คือมันเว้าให้โชว์พุงนะคะ ก็เลยใส่เอวต่ำน่าจะเท่กว่า หรือใครแบบว่าอยากใส่เอวสูงก็ได้ แฟชั่นคือไม่มีอะไรผิดนะคะ ตรงกระเป๋าตรงเนี้ยก็คือเป็นกระเป๋าแบบจริงๆนะ สามารถแบบใช้งานจริงได้ ปลดกระดุมได้นะคะ อันนี้ออมจะให้ดูแบบเต็มๆตัวนะคะ ไม่แน่ใจว่ามายืนพูดตรงนี้จะได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวไปอัดเสียงอีกรอบ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทรงกางเกงแบบเต็มๆนะคะ ความยาวตัวเนี้ยออมรู้สึกว่าถ้าใส่กับรองเท้าคู่นี้ที่ออมใส่อยู่อ่ะ คือมันจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ก็รู้สึกว่าพอดีนะ รู้สึกว่ามันเป็นกองกองที่กำลังสวยนะคะ แต่ออมรู้สึกว่าขาเขาค่อนข้างยาวอยู่ คือถ้าสมมติใส่รองเท้าที่มันไม่ค่อยเสริมส้นก็อาจจะยาวไปนิดนึง อาจจะต้องเอาไปตัดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อนะคะ คอเต่าแบบนี้เลยเป็นสเวตเตอร์นะคะ คือออมจะบอกว่าจริงๆไอ้ข้างหน้าที่มันดูเหมือนจะแบบไม่เท่ากันอะมันคือดีไซน์นะ พอดี <laughs> เราหน้าอกใหญ่มากนะคะ พอใส่ปุ๊บ มันมันดูไม่ค่อยออกอะว่ามันไม่เท่ากัน แต่มันก็จะแบบมีแหลมๆออกมาอย่างนี้ก็ <laughs> เออปัญหาของคนนมใหญ่เนาะ ตัวนี้คือเป็นสีเทาที่สวยมากเลยนะคะ คือออมชอบเทาประมาณนี้เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าผ้าเนี่ยมันไม่ได้บางแล้วก็ไม่ได้หนาเกินไปนะคะ ตรงคอก็รู้สึกได้ถึงความอุ่นอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบรู้สึกร้อนอะไรขนาดนั้นนะ สามารถแบบว่าใส่ที่ประเทศไทยได้อยู่นะคะ <laughs> แล้วตัวเนี้ยออมรู้สึกว่ามันจะยืดได้อีกเยอะมากเลย คือผ้าเขายืดสุดๆ อันเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูผ้าใกล้ๆนิดนึง เห็นไหม เนี่ยจริงๆมันจะเป็นแบบฟิลเฉียงๆนะนึกออกป่ะพวกเธอ ก็คือ <laughs> ดิฉันใส่แล้วมันมันเหมือนไม่เฉียง <laughs> แต่ก็โอเค พอได้อยู่นะคะ คือชอบตรงความคอเต่าแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สีสวยมาก มันดูแบบว่ามีความโลกอนาคตเบาๆนะคะ เป็นแบบ วาย ทู เค Rave อะไรประมาณนั้น ต่อมานะคะก็จะเป็นกระโปรงตัวนี้นะคะ ที่ออมใส่กับเสื้อตัวเมื่อกี้เลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระโปรงแบบว่าผ้าร่มนะคะ texture ผ้าก็จะเป็นแบบว่าเหมือนจะยับหรือไม่ยับดีนะ อะไรประมาณนี้ ออมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะคะ แล้วก็มีเชือกรูดตรงนี้นะ สำหรับแบบว่าถ้าอยากรูดให้แน่นขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้จะไม่ใช่กระเป๋าจริงนะคะ จะเป็นแบบว่าเหมือนกระเป๋าหลอกๆเป็นดีไซน์เฉยๆ แต่อันนี้จะเป็นกระเป๋าจริงนะคะ แต่คิดว่าก็ไม่น่าใส่อะไร ถ้าใส่แล้วมันน่าจะทำให้กระโปรงมันหย่อนๆ เดี๋ยวออมจะถอยหลังเพื่อที่จะให้ดูแบบ ลุคเต็มๆเนาะ นี่ออมก็ใส่กับรองเท้าคู่เดิมเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวออมจะขออนุญาตพูดถึงกางเกงก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกางเกงตัวเนี้ยจะมีการใส่กับท่อนบนหลายตัวนะคะ กางเกงตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงแนวคาโก้อีกเหมือนเหมือนตัวสีเขียวตัวแรกนะคะ นี่ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นผ้ายีนนะคะ สีดำแต่ว่าเป็นยีนที่ใส่สบายนะ ไม่แข็งมาก detail ของเขานะคะ ก็จะมีความแบบว่ากรุยกรายที่ขาแบบนี้นะคะ ออมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะ แล้วก็ <laughs> รู้สึกว่ามัน match กับเสื้อที่ใส่อยู่ตอนนี้มากเลย เพราะว่าเสื้อตัวนี้ก็มีความแบบกรุยกรายตรงนี้ แล้วก็มีแบบว่าอะไหล่เล็กๆ คล้ายๆกันนะคะ ออมรู้สึกว่ามันให้ feel เหมือนเสื้อแบบว่าชุดนักโดดร่ม <laughs> อะไรแบบนี้ แต่ใครจะใส่ชุดนี้ไปโดดร่มเนาะหนู <laughs> ก็ไม่ แต่ว่ามันดูแบบดูสปอร์ตดูเท่ดีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ คือ so sexy มาก เราซื้อมาเพราะว่าเนี่ย ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้รู้สึกว่ามัน match กับกางเกงตัวนี้ดีนะ มีความแบบว่าเส้นสายต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย เห็นปะ มันจะเหมือนแบบ เหมือนสายกระเป๋าอะหรือแบบสายแบบสายชูชีพอะไรประมาณเนี้ยเห็นปะเรารู้สึกว่ามันเท่ดีนะคะ เลยรู้สึกสนใจดีไซน์ของเสื้อตัวนี้นะ แล้วตัวนี้นะคะซิปเขาก็จะอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะทำให้ใส่ง่ายมากนะคะ สามารถใส่เองได้ <laughs> ไม่ต้องเรียกใครมาช่วยใส่นะคะ ซึ่งสะดวกมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าการที่ซิปอยู่ตรงนี้มันก็เท่ไปอีกแบบ แล้วออมว่าเขาทำเต้าค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ อันเนี้ยมันเป็น normal size เหมือนกัน แต่ว่าเป็น เอ็กซ์ แอล ของ normal size นะคะ สามารถ cover หน้าอกออมได้แบบกำลังดีเลยนะคะ อาจจะแบบมีแบบว่าตรงนี้เห็นขอบขอบนิดนึง แต่ออมว่าก็โอเคนะคะ ไม่ได้ติดอะไร ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะ ดูเผินๆอาจจะมีความคล้ายตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แต่น้องไม่เหมือนกันนะ คืออาจจะมีความซิปข้างหน้าเหมือนกันนี้ แล้วก็แบบเป็น feel เสื้อ crop นะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นผ้ายืดนะคะ เออออมลืมบอกว่าตัวเมื่อกี้มันไม่ใช่ผ้ายืดเนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผ้าใกล้ๆ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าสายตัว X แบบนี้เลยนะคะ สายไขว้ ตัวนี้ออมก็รู้สึกว่ามีความใส่กระชับกว่าตัวที่แล้วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบไขว้กันอย่างนี้ด้วยเนาะ เสื้อลักษณะเนี้ยมันจะค่อนข้างอุ้มหน้าอกได้ดีกว่านะคะ แล้วด้วยความที่น้องเป็นผ้ายืดด้วยรู้สึกค่อนข้างใส่สบายมากเลยนะคะ แล้วก็รับกับทรงหน้าอกเราพอดีเลยนะคะต่อมาตัวนี้นะคะ ก็จะมีความใส่ไขว้เหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ผ้าเขาจะค่อนข้างยืดมากกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าแอบหลวมๆไปนิดนึงนะคะ รู้สึกใส่แล้วไม่ค่อย comfortable เท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้อยู่นะ คือออมชอบตัวนี้เพราะว่าดีไซน์เขานะคะ เป็นสายไขว้แบบสองสายแบบเนี้ย คือตอนใส่แอบงงนิดนึงว่าใส่ยังไง คือมันต้องแบบบิดสายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ แล้วตรงนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็น ซีทรู แบบนี้เลย คือออมรู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ยมันเป็นแบบว่านางพญาแมงมุมสุดๆ ข้างหลังเขาก็จะเป็นคล้องคอแล้วก็เปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจริงๆถ้าเสื้อตัวเนี้ยมันไม่ได้หลวมนะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบ ซีทรู อยู่ตรงนี้ เห็นปะพอออมปล่อยแล้วขยับขยับอ่ะ มันจะแบบมีความห้อยลงนิดนึง เพราะว่าน้องเขาแอบหลวมนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็น่าเสียดายเล็กน้อย แต่ก็ใส่ได้อยู่ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบความกุยกรายอีกหนึ่ง ไอเลิฟความกุยกราย ตัวนี้จะเป็นผ้าแบบว่า ซีทรู ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าตรงหน้าอกอ่ะ เขาจะเป็นสองชั้น เดี๋ยวนี้จะแกะให้ดูนะ คือตอนแรกเขาจะมาเป็นแบบอย่างนี้ เห็นปะ คือมันจะเห็นข้างในเลย แต่ว่าถ้าเราผูกด้านนอกไปนะคะ มันก็จะกลายเป็น ซีทรู สองชั้นใช่ไหม แล้วมันก็จะทำให้บังหน้าอกเราไว้ได้พอดิบพอดีเลยนะคะ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยใครที่ไม่อยากใส่เสื้อในไว้ข้างในอ่ะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเวลาขยับอ่ะ เห็นปะ มันจะมีความแบบเลื่อนๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ ก็เลยใส่เสื้อในสีเนื้อไว้ข้างในดีกว่า หรือใครจะใส่เป็นสีดำก็ได้นะ เออ จริงๆเสื้อในสีดำก็น่าจะเข้านะคะ หรือว่าเป็นบิกินี่สีดำ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เท่ด้วยแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ชุดต่อมานะคะก็จะเป็นเดรสนะคะสเวตเตอร์นะ ตัวนี้เขาก็จะมีปลอกแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ดีไซน์เขาคือมีความเก๋มากนะคะ ดูเห็นปะมันจะเป็นดีไซน์แบบว่าขาดขาดแบบว่าไม่ได้ตั้งใจแบบว่าบังเอิญขาดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความขาดขาด นี่เห็นไหม มีความขาดขาดทั้งหมดเลยนะ ชุดนี้เรารู้สึกว่าใส่แล้วมีความ เอ ไอ มีความแบบวัยรุ่นคลั่งยาสุดๆ แล้วก็สเวตเตอร์นะคะ จะค่อนข้างหนาเลยเนาะ ใส่แล้วแบบเนี่ยปลอกแขนอะคืออุ่น อุ่นเลยหนามากตัวนี้ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับประเทศไทยนิดนึง แต่ว่าเพื่อความสวยเราทนได้ <laughs> อันนี้ออมจะให้ดู total look เต็มๆนะคะ ออมใส่กับรองเท้าบูทส้นตึกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แอบติดนิดนึงตรงที่กระโปรงนะคะ ออมรู้สึกว่ามันยาวไปนิดนึง คือถ้าสมมติดึงขึ้นให้สั้นอีกนิดประมาณนี้ เนี่ยเห็นปะ มันจะทำให้เราดูขายาวยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พื้นพื้นที่ผิวของเราอ่ะ มันเพิ่มแล้วออมรู้สึกว่ามันแบบ ค่อนข้างโอเคกว่าเนาะ เรื่องก็คือว่าเราลองใส่ชุดนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันดูโล่งๆในช่วงนี้นะคะ เราก็เลยไปหาสร้อยมาใส่เนาะ แล้วเพื่อนๆนึกถึงอะไรไหม มีความนึกถึงอะไรไหม มีความแบบ <laughs> เรารู้สึกว่ามันให้อารมณ์แม่ชีหรือบาทหลวงเหมือนกันนะ <laughs> เสื้อคอเต่าที่ยกไหล่และมีสร้อยคอไม้กางเขน แต่เท่มากนะ คือชุดแบบเนี้ยเราไม่เคยใส่เลย ตอนที่กดมารู้สึกว่าชุดตัวเนี้ยให้ feel แบบว่าแม่มดมากเลยนะคะ ก็เลยอยากลองใส่เนาะ นี่ก็ออกมาเป็น แม่ชี <laughs> เหมือนแม่ชีในพวกแบบอนิเมะแฟนตาซีอะไรอย่างงาน เออ ตรงไหล่นะคะเขาก็จะเสริมฟองน้ำแบบไหล่ตั้งๆแบบนี้เลย แล้วก็ detail ของผ้านะคะ จะเป็นลายเสือนะ ลายเสือมันจะเป็นแบบ เงาๆแบบนี้เลย เห็นไหม เล่นแสงสุดๆ ตรงกระโปรงนะคะ เขาก็จะมีความเย็บย่นย่นเล็กน้อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนย่นย่นเข้าหาฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จะมีผ่า ฝั่งซ้ายแบบนี้เลย ตัวนี้เราแอบเสียดายไซส์แบบนิดนึง แต่ว่าถ้าไซส์เล็กกว่านี้เราไม่แน่ใจว่าเราจะใส่ได้ไหมอะเนาะ แต่ว่าเราอาจจะอยากให้เดรสมันค่อนข้างเข้ารูปกว่านี้นะคะ เป็นแบบประมาณอย่างนี้ แล้วก็ สั้นลงอีกแล้ว ประมาณอย่างนี้ เห็นป่ะมันจะดูแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะดูเห็น shape ของเราชัดเจนมากขึ้นนะ มาถึงชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ชุดสุดท้ายอ้อม จะบอกเลยว่าออมค่อนข้างไม่ชอบนะคะ เพราะว่า มันหลวมมากเลยอะคือชอบดีไซน์นะ ความแบบว่าเมทัลลิกหนัง พี ยู แบบว่ารัดรูปแล้วก็ดูดิ ตรงข้างๆเป็นรอยเชือกแบบนี้คือมันแบบแสวมากนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าไซส์มันแบบ มันไม่ มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คืออาศัยถ่ายรูปอะอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าออมรู้สึกว่าเวลาขยับตัวมันไม่ค่อย comfortable นะคะ คือเราดึงข้างๆจนแบบเห็นปะตัวตรงนี้มันพีคแล้วอะ <laughs> ดึงได้สุดๆเท่านี้จริงๆนะคะ แต่คือเห็นปะ ตรงแผ่นหน้าอกอะยังเหลือแบบ เยอะมากเลย ซึ่งจริงๆมันควรแบบรัดมากๆนะ เวลาเราใส่ชุดสไตล์นี้นะคะ แต่ถามว่าใส่ถ่ายรูปได้ไหม ได้ แต่ว่าไม่สะดวกใจที่จะเอาไปใส่แบบไปข้างนอกเท่าไหร่เนาะ แล้วพอมันหลวมใช่ไหม พอเราพยายามรัดข้างๆให้มันแน่นขึ้นนะ มันก็จะเป็นคลื่นๆแบบเนี้ย เหมือนเราแบบว่าดึงเชือกเยอะเกินไปนะคะ เสียดายมากเลยอะ รู้สึกว่าชอบดีไซน์ตัวนี้มาก คือแบบมันเท่มากเลยดูดิ แล้วก็ดูดิ ข้างๆมันจะอะไรขนาดนั้น อันนี้เราใส่เป็น จีสติงนะคะ หรือถ้าใครจะใส่ชุดเนี้ย เราเคยเห็นกกนที่มันมีแบบว่าเป็นแค่ปิดหน้ากับหลังอะที่มันไม่มีเชือก จะใส่แบบนั้นก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มความเสียวมากขึ้น เนี่ยคือสั่งไซส์ normal แล้วก็เป็น เอ็กซ์ แอล แล้วนะ เราอาจจะต้องเป็นไซส์ L หรือไม่ก็ M ไปเลย เพราะว่าผ้าเนี้ยมันค่อนข้างยืดอยู่นะ เออ เรารู้สึกว่า ใส่ไซส์ L อาจจะได้นะคะ นึกว่ารอบนี้จะไม่มีชุดหลวมแล้ว <laughs>
อย่างที่ออมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะคะว่า Cider เนี่ยเขามีร้านอยู่บน Lazada ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็มีร้านอยู่บน Shopee ด้วยจ้า ก็คือช็อปสะดวกช็อปง่ายกันไปอีก เพื่อนๆสามารถ search คำว่า Cider ได้เลยนะคะ แล้วก็ร้านเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจช็อป Cider นะคะ อย่าลืมใส่โค้ดโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของออมด้วยนะ โค้ดนี้เลยจ้า
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดถุงลองชุดของ Cider นะคะ รอบนี้ออมค่อนข้างจะพึงพอใจในเรื่องของไซส์มากกว่ารอบที่แล้วที่ออมเคยทำเปิดถุงเนาะ รอบนี้ออมแบบลดไซส์ลงมาแบบ หนึ่งถึงสอง ไซส์เลยอะคือรอบที่แล้วอะออมจะสั่งเป็นของ plus size ใช่ไหม แล้วออมจะสั่งเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ แอล กับ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่รอบนี้ออมสั่งเป็นของ normal size หมดเลย แล้วก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ รู้สึกค่อนข้างใส่พอดีแทบทุกชุดนะคะยกเว้นชุดสุดท้ายนิดนึง <laughs> สำหรับใครที่หุ่นประมาณออมนะคะ ก็จะสั่งเป็นไซส์ของ normal size ไซส์ เอ็กซ์ แอล ได้เลยนะคะ หรือบางตัวถ้าเป็นผ้าที่ยืดมากๆ หรือดีไซน์ของชุดเป็นชุดที่ต้องใส่แบบรัดรูปมากๆ ก็อาจจะลงเป็นไซส์ L ได้เลยนะ แล้วก็สำหรับสาวๆไซส์อื่นๆนะคะ ก็สามารถดูคลิปของออมเนาะแล้วก็ไปบวกลบกันได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องความมีคุณภาพของเนื้อผ้าแล้วก็ความใส่ใจของ detail ของแบรนด์นี้นะคะ เขาก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ ชอบณจุดนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็การที่ออมได้มาทำเปิดถุงของ Cider รอบนี้นะคะทำให้ออมได้รู้ว่า Cider เนี่ยเขามีเสื้อผ้าแบบหลากหลายแนวมากๆเลย เพราะว่าคราวที่แล้วอย่างที่เห็นออมจะแบบทำออกแนวแบบน่ารักน่ารักเนาะแต่ว่ารอบนี้มาเท่ๆก็มีนะคะ แล้วก็การได้ลองเสื้อผ้าแบบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยใส่ทำให้ออมยิ่งรู้สึกว่าเราสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นด้วยนะคะ ออมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ออมด้วยนะ วันนี้ออมไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย